ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเบลนะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ดีๆเนี่ยอยากจะมาแนะนำนะคะ วันนี้เบลจะขอแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลย นี่นะคะ MB Guarantee Baby Mask นั่นเองนะคะ มาร์กมือและมาร์กเล็บนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมนะจากทางด้านของ Q10 นะคะ เขาจะช่วยเราในเรื่องของให้มือชุ่มชื้นนะคะ มือขาวขึ้นนะคะ เล็บอมชมพูด้วยนั่นเอง มือเนี่ยหลังใช้เนี่ยอันนี้รับประกันเลยนะคะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้นะคะ เพราะว่ามือของเราเนี่ยมันจะนุ่มเหมือนเด็กทารกเลยนะคะ การใช้ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ ใน 1 ซองก็จะมี 1 คู่นะคะ มีซ้ายขวาให้เราเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ขั้นตอนวิธีแรกนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะ วันไหนที่เร่งด่วนเนี่ยก็คือเราสามารถใส่มาร์กอันเนี้ยทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอ 5 นาทีเราก็ถอดมาร์กทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยซับซับนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะ โอเค แล้วก็วิธีที่2นะคะ วิธีการใช้วิธีที่2ก็คือให้เราใส่มาร์กนะคะ ทิ้งไว้วันไหนที่เรามีเวลาว่างๆนิดนึงนะคะ ใส่มาร์กทิ้งไว้เลย 30-45 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอครบ 45 นาทีแล้วเนี่ย ก็คือให้เราล้างออกนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะจัดให้เราถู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 อย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปเองนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราล้างเสร็จปุ๊บ ให้ทาโลชั่นหรือว่าครีมบำรุงผิวที่เราใช้ตามปกติที่เป็น hand cream อะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือให้ใช้ทิ้งเอาไว้ นี่นะคะ แล้วก็เขาจะช่วยนะ อย่างก่อนหน้านี้เบลว่าจะมีปัญหาทางด้านของการที่เป็นมือเหี่ยวตามแบบตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราอะล้างช่วงนี้มันเหมือนล้างแอลกอฮอล์บ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือล้างมือบ่อยแล้วมันก็เลยทำให้มือแห้งกร้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มือเราแห้งกร้านเนี่ย เวลาเราไปสัมผัสใครเนี่ย คือเขาก็จะรู้เลยว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้แบบมือกระด้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็จะเสียบุคลิกไปอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใช้นะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ ราคาถูกมากนะคะ ราคา 49 บาทเอง 1 ซองจะมี 1 คู่ก็คือ 2 อันนะคะยังไงใครสนใจก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ